สีที่ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ wrap รถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามสีรถยนต์นั้น มันจะเป็นสีที่เป็นเทรนด์ของอนาคตของความรักโลก และเป็นความธรรมชาติที่ดื่มด่ำอย่างหาที่สุดไม่ได้ Forest Green ชื่อบอกเลยครับ Forest Green คือสีป่าไม้ สีเขียวของป่าไม้ แน่นอนครับแต่ไม่ได้เขียวทึบธรรมดา เป็นเขียวที่มีประกายของความมีราคาและคุณค่าในตัวเอง สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ และเป็นสีของใบไม้ที่เขียวขจี และมีความคล้ายๆกับ สีของน้ำทะเลลึก นี่คือความโดดเด่นและความเป็นธรรมชาติที่สุดของสี และรถที่ท่านจะใช้ ที่ท่านชอบเที่ยวต่างจังหวัดที่เป็นธรรมชาติ มองไปที่ข้างรถของท่าน มองไปที่ตัวรถของท่านเวลาท่านออกไปข้างนอก แล้วมองไปที่รถของท่านเองนั้น มันจะมีความกลมกลืนกับความเป็นธรรมชาติที่ท่านไปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่ท้องทะเลใกล้ชายหาด ดังนั้นผมถึงฝากไว้นะครับว่า Forest Green นะครับเป็นสีที่มีความรู้สึกเข้มแข็ง เป็นธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเอง อย่างกลมกลืนและมีระดับครับ Forest Green จาก Ameritech Reach the Real Standard ครับ